เหรียญละสามหมื่นนะครับมีให้ นะครับมีให้สี่เหรียญนะครับเหรียญละสามหมื่นมีให้สี่เหรียญนะครับหลวงปู่อิ่มเนื้อเงินลงยาราชาวดีมีบัตรการันตีให้ทุกใบนะครับเหรียญละสามหมื่นนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับสร้างห้าสิบเหรียญใบการันตีพี่เอาไปก็คือว่าเอาไปเก็บว่าเป็นพระแท้แต่พี่ไปทำใหม่ พี เอส จี เอ บริษัทนะครับผมทำที่นครสวรรค์ นะครับเซ็นทรัลนะครับอ่าส่งพระไปทำนะครับพี่ไปทำใหม่ก็ได้เปลี่ยนเป็นเจ้าของพระชื่อพี่ก็ได้นะครับที่ผมทำคือลูกหลานนะครับอนาคตผมว่าน่าจะมีปลอมแน่นอนนะครับถ้าราคาสูงไปมากกว่านี้ก็มีปลอมแน่ๆนะครับสวัสดีพี่ท่านด้วยนะครับยี่สิบห้าคนดูนะครับ อ่าเหรียญละสามหมื่นถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ แล้วก็รายการอื่นๆมีอีกเยอะนะครับมีอีกหลายเหรียญนะครับ นะครับอย่างลงยาราชาวดีเนี่ยฮะ นะครับเป็นทองทิพย์นะครับเนี่ยรายการนี้นะครับก็เล่นกันไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สร้างห้าสิบเหรียญในโลกมีคนถือแค่ห้าสิบคน นะครับ มีคนถือแค่ห้าสิบคนนะครับสร้างห้าสิบเหรียญนะครับผมเลี่ยมกรอบทุกเหรียญนะครับเสมาแปดรอบหลวงปู่อิ่มยาแดงเท่าไหร่นะครับอ่ะ ยาแดงเหรียญนี้นะครับ เสมาแปดรอบนะครับ หลวงปู่อิ่ม นะครับวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสิริอายุร้อยหกปีนะครับรายการนี้นะครับผมขอแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเลขโค้ดสิบเจ็ดโซนวันเกิด นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับสร้างห้าสิบเหรียญนะครับ ทองทิพย์ลงยาราชาวดีนะครับจมูกสวยๆเลยนะครับแกะบล็อกไม่ต้องไปพูดถึงนะครับว่าใครแกะบล็อกอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับชื่อนี้รู้ดีอยู่แล้ว แกะบล็อกหลวงปู่พัดราคาหลักล้าน นะครับจะเลินพรบนเสมาแปดรอบนะครับพี่ไปถามหาทองคำได้เลยเหรียญทองคำราคาเท่าไหร่ นะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ อ่าแกะบล็อกสุดยอดอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ นะครับ เป็นบารมีเลยนะครับได้มาแกะบล็อกหลวงปู่อิ่มนะครับปัญญาวุโธนะครับ พระราชมงคลวชิระปัญญานะครับสิริอายุ นะครับ หนึ่งร้อยหกปีนะฮะ นะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับแข็งแรงนะครับอยู่ที่วัดทุ่งนาใหม่นะครับ อ่านะครับเหรียญนี้สองราคาจองของผม <laughs> โอ้โหพี่เจตสวัสดีพี่เจตด้วยสวัสดีพี่ท่านด้วยนะครับนะครับอ่าเนื้อเงินนะมีใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยหลังบ้านถ้าหน้าบ้านไม่กล้าปิดเหรียญละสามหมื่นนะครับเหรียญละสามหมื่นมีแค่สี่เหรียญเท่านั้นพร้อมบัตรการันตีทุก ทุกเหรียญนะครับ สี่หมื่น นะครับนวะกนกเงินนะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีให้แค่สามเหรียญนะครับหรือรายการจองนะครับที่นิยมตอนนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีให้ นะครับ สิบเหรียญพอผมแบ่งแค่สิบเหรียญนะครับแต่จริงๆผมมีเกือบสี่สิบเหรียญนะครับแต่แบ่งแค่ สิบเหรียญพอนะครับอ่าแต่แบ่งแค่สิบเหรียญพอนะครับรายการนี้ก็ยอดนิยมนะครับโอ้โหนะฮะหลวงปู่อิ่มนะครับ เกจิแดนใต้นะฮะ ร้อยหกปีห้าแผ่นดินพระสงฆ์ห้าแผ่นดินนะครับพี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับดูนะฮะ โอ้โห สวยงาม นะครับ เก็บวันนี้ราคานี้ เก็บวันนี้ราคานี้นะครับผมก็เก็บมาตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสองร้อยนะครับเนี่ยผมก็เก็บราคานี้จนราคาไปถึงไหนแล้วนะครับตามกลไกของตลาดนะครับ นะครับไม่สามารถจะไปปั่นหรืออะไรได้นะครับ ปั่นไม่ไหวแล้วครับนะครับพระ นะครับ พี่ปั่นพี่ต้องมีราคาเป็นล้านอ่ะพี่ต้องมีเงินทุนเป็นล้านอ่ะที่พี่ปั่นพระนะครับ นะครับไม่ได้ปั่นนะครับไม่มีการปั่นขึ้นตามกลไกของตลาดทั้งสิ้นนะครับหลวงปู่อิ่ม นะครับเกจิแดนใต้นะครับ เป็นหลานของหลวงพ่อท่านคล้ายนะฮะวาจาสิทธิ์นะครับพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับ หนังนวยาแดงเนี่ยนะฮะ นะครับ หมื่นสองนะครับนวยาแดงตอนนี้นะครับ หมื่นสองเลขโค้ดหนึ่งสองนะครับ วันเกิดหลวงปู่นะครับมีไม่กี่เหรียญวันเกิดหลวงปู่ นะครับ